สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับ
เฮ้ยจะพอไหน เฮ้ย
เมื่อนี้มาสาปลาครับพี่น้อง สาปลาน้ำก็ว่าไหลไปได้แล้วครับ เอาไปเซี่ยวไปก้อยครับ เบิ้งครับสิมีปลาวะครับเนี่ย นี่ครับกำลังเอาไม้ออกอยู่ครับนี่ เดี๋ยวก็ลงไปเอาไม้แล้วขึ้นแล้ว
วันถึงต้นเหรอ มันก็ไม่นี่มันปนั่นหรอกนะ
นี่ครับเอาหาปลาเซี่ยวไปก้อยครับพี่น้อง
มาจกกี่ดินลัดนี่
นี่ไม่กุก นั่งทั้งฟังนี่
ฝั่งลั่น
ว่า
ฝั่งลั่นไป ถ่ายหูถ่ายหูถ่ายหู
เด้
สาปลาครับ
เอาลง
เห็นอยู่เห็นอยู่จะเป้าปาก
กับวิ่งครับ วิ่งตรงหลอดสาครับ
ปากก็เป็น
ว่าเลย
ปากก็เป็นอยู่ว่าปาก
เขาไปหาอันนั้นเขาคือได้เหรอฮะ เขาหากบเขาง่ายไหม
ได้นั่นวะ
เขาคือหาเปลี่ยนมา
โอ้ทางสารคามกาฬสินธุ์มันมีหลากหลาย ทางเฮามันบ่มีโอ้ไปแล้วบ่คนนะ ไปบ่ได้
เออ
ไปบ่ได้ดอกเอาจับเอา
นี่ข้างหลังเจ้า ข้างหลังเจ้านะ
มันที่เขาหู้ได้ลุงวันข้างหลังเจ้านี่ ไปลงหู้ก่อนฮะ จับตา เอาขึ้นแล้วมันของน้ำอีกแล้ว เข้าปลาไหล
เรามีแต่บักขี้ง้อถึงยังเดี๋ยวนี้
ตอนหน่อยไปเก่งหน่อยโอ้ย
เอา โอ้ถึงจะกล่องซะเนาะ
แห้งบ่ได้มันจะกระเดื่องกระเดือง
เที่ยวหน่อยครับ เที่ยว ปลาเจ๋งหน่อยปลาคอหน่อยครับ นี่ครับครับนี่ปลาซิวครับ ปลาขอน้อยก็มีครับ บนตมครับพี่น้อง นั่นครับ เสียงน้อยก็มีครับ ปลาซิวก็หลายอยู่
คอตัวละโลก็มีกันไว้2 ปี
กับน้ำม่อมแรงกัน เป็นโล2 โลพอละตัวนึงครับ แต่เกามีปลาใหญ่อยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าน้ำโดยนี้บ่ม่อมแรงแล้ว เย่ตัวนึงครับพี่น้อง แลนลงมานี่ครับเนี่ย ตัวใหญ่ครับได้ต้มแท้มือเนี่ย เห็นโตแล้วครับ
ว่าจะบ่หมุนดินหายบ่ ปัญหาว่าเห็นเฮ็ดจังได๋ล่ะ
โอ้หาเพียงกันที่คนหายังไงอยู่ละ
โอ้สวยละ คนหาบ่พอสวยละ
หาบ่เห็นนี่ดี
ได้แล้วครับ นี่ครับ
คอยใหญ่บ่คอยใหญ่
คนนี้ครับ ได้ต้มแท้ครับ เจ้า ยังมีปลาคอใหญ่ลงเหลืออยู่ครับ1 วันไปเบิดแล้ว นะครับน้ำบดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาขาวหน่อยปลาซิ่วหน่อย ปลาเฉียงปลาคอหน่อยครับ เอาวันนี้ที่เจ็บครับ ปลาขาวครับ
เอ้ยปลาคอไง เอาไว้หอดปีนึง
กินไง
ปีนึงไงเหรอ
โอ้เสียม
ปลาเสียมหน่อย
โอ้ยตายนั่นกลุ่มหมดแล้วเนี่ย
เก็บแล้วครับพี่น้อง บัดนี้เอาไปล่างครับ เอาปลาไปล่างอยู่ครับ ครับ ไปครับไปเบิ้งครับ ครับได้ครับ
ลงนี่ก่อน
ล่างๆอยู่
เทลงก่อนเทลงก็ไม่แหล่ล่างมันสุดเอา
พี่น้อง
มันสิบ่ร้อน
เอามือหนึ่งวัดอย่างที่
เอา
ติดตัวปีบรรพบาท
ครับ เดี๋ยวกินสวยครับพี่น้อง ได้อีกได้อีก ก็กี่ต้มด้วย
เดี๋ยว น้ำไหลก็ไป
ใจเลยไปเลยจ้ะ <laughs> ก็เลยปิดฝุ่นแล้ว
ลืมตาเลยมั้ง
โอ้ได้ครับพี่น้อง ว่า
ตัวใหญ่เห็นได้ไหม
ตัวนี้ละตัวนี้เพิ่งละ
ตัวใหญ่เบิ่ง เบิ่งลายเสียกับหลายตัวด้วยล่ะ
จะหลายอยู่ครับ
ยังไง
นับดูหลายตัวนะ
ตัวนี้ครับตัวนี้ นี่ครับ
โอ้ได้ไงครับเห็นว่าสิกินเบิร์ดเนี่ย
ตัวนี้ครับพี่น้อง
ทำกินกินเอามาเดี๋ยว
เกือบโลครับ
6-7 คน
ละ
ไปซื้อซ้ำนี่ละ
ไปครับ
ก้อย
โอ้โหกินครับ ก้อยปลาครับ
ไปถ่ายลงยูทูบ
นี่ กำลังฝานบักฮุงอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ
ใช่น้องใช่
พูดเลย
เราฝานบักฮุงอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ตำบักฮุงก็ต้มปลาครับ
อืม
ต้มปลาแล้วก็ก้อยปลาซิ่วครับ กินข้าวสวยครับพี่น้องครับ พึ่งสามารถครับเดี๋ยว กำลังเรียกอยู่ครับ เดี๋ยวไพ่เบิ้งครับ เบิ้งผู้สาว สาวฝานบักฮุงอยู่ ไปเบิ้งปลาครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ตำบักฮุงแล้ว เบิ้งครับบักท่านครับ บักท่าน ภาษาไทยเอิ้น
พิซซ่า
พุทธาพุทธา
พิซซ่า
นี่ครับบักท่านครับ
ค่ะ
พุทธาภาษาอีสานบักท่านครับ ภาษาไทยเอิ้นพุทธา
ภาษาอีสานมันละคำ
นี่ค่ะมันละคำ
นะครับ
มันก็น่า
หน่วยใหญ่ดีครับพี่น้องครับ เอาเล่ามือครับ สมบัติ
ซึ่งวางในสมมันไปกินจ้ะ
พอดีครับ
มันเขียว
สีสมๆมันหวานครับ ครับทั้งปลาขาวปลาซิ่วปลา นั่นครับเรียกก้อยครับ
กุ้งนะ ใช่เลยแนวมาใส่กุ้ง
ใช่อยู่
จำคนนี้
ไม่กินเหลือ
นี่ปลาคอครับ นี่ครับทั้งปลาคอใหญ่ครับพี่น้อง เรียกออกมาเราเป็นคอครับ
จำคนนี้ไม่มี
ตัวน้อยตัวใหญ่ครับ
นี่อยู่แล้ว
เก็บปลาซิ่วครับ
เขาไปหาอยู่
เรียกยากไม่สูง
กินก้อยครับมื้อนี้ ต้มปลาพร้อมครับ
ชอบใส่ผักแต่มัน
เอาครับเรียกปลาครับพี่น้อง
เอามัน
ปลาก้อยครับ
แต่เรากามั่งหน่อยว่าใส่กุ้งไว้เพิ่นนั่นเนี่ย อยู่ใส่อะไร
กำกุ้ง เน่า
เบ้าหัวออกว่ะ
ตัวแล้วแต่สิเฮ็ดเลยเนาะ เอามันก็จับขึ้นมามันก็เด็ดพร้อมกันจ้ะ
ทอดใส่ขี้พร้อม
ขี้หัวมันแซ่บ
ว่ะ
มัน
หัวสิหลายคน
กระโดด ขาว
เรียกเอาปลาซิ่วครับพี่น้องครับ นี่ปลาซิ่วสิครับ ซื้อน้อยครับ ปลาคอต้มครับ
แช่น้ำ
นี่กุ๊กครับพี่น้อง กุ๊กสมัยเก่าครับหัวงอกแล้ว
<laughs> เฮ้ย
กำลังจะก้อยไปซิ่วครับ กายก็ พ่อใหญ่นี่แหละครับ ก้อยสู้กินครับ เราเคยเห็นครับ มาต้มปลาครับ ปลาคอแย่กำลังต้มอยู่ครับพี่น้องนี่ ใส่หม้อแล้วครับ
หมอเราจังน้อยก็ได้กินดับใส่ผักกันขมโอ้แซ่บปันหยัง
เราสิปรุงครับ
แซ่บผักแซ่บแนวละต้มปลาคอเนี่ยใส่ผักกันขม
ผักแกนขมน้ำแกนขมน้ำครับ
จันขมจันขม
ผักแกนขมครับ ที่บ้านเก่า สมัยอยู่โคราชครับกินผักแกนขมขมประจำครับ
<laughs> ต้มแบบโบราณ ต้มแบบโบราณ
เอาอย่างน้อยก็สุกครับพี่น้อง
ใส่ใบ สมปอย ใส่ผักกระแยงใส่ผักขม โอ้แซ่บปันหยัง
ครับกำลังตำอยู่ครับ ปลาประกอบก็พ่อพนวะ
มาละมัน
ผักนี่ใส่หลายๆ
เอาผักใส่อีกนะ
ใส่เบิดเลยผักมันหอมผักที่กิน
ครับพี่น้อง
แล้วแล
ต้มปลาคอเย่ครั้บ
ววัน
มาไม่กินน้ำกัน
ขอหน่อยขอเย่ครับ
บ่มีแต่เราละไม่มีผู้กินได้ ผู้ป่วย กินผู้เดียวต้องเกิดที่บ่แซ่บปานใดจังว่าน่ะ
ครับ
เอาปลานี่โอ้อันนั้นใส่อันนี้ก็ได้หรอกเนาะ
ป่วย
ถ้าว่านใส่อัน
ป่วยคือกัน
หมออันอีเชียดแบบ
วันนี้ต้มปลาครับกินข้าวสวยครับพี่น้อง
หมออีเชียดว่าจะกินตั้งแต่
หอมหอยหัวอยู่พอตจิ้มอยู่
ไปสาอยู่หน้าพญามวนนั่นแหละ
ไอ้
พญามวนมีสีครับ
ปลาคอใหญ่
เดี๋ยวบัดนี้
ก็ได้ปลามาต้มมาก้อยครับ
ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่ง
เนี่ยต้องกินบ่ซิมได้ยายเนี่ย
ซุปกันกินครับ
เยี่ยมมาก
ตัวนั้นตัวน่ะปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งแล้วหลาอยู่สาเขา มาต้มพอสู้กิน
นะ
แม่ว่าได้ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งตัวเลย
ฮะ
ต้มชูผู้เฒ่ากิน
ปลาคอน้อยหลายตัวอยู่
ชิมมึง หวานบ่
โตโย่ว่าพี่รถ
แซ่บบ่
มันไปเมียนดอก
<laughs> หวาน หวานบ่หวาน
มันเบิ่งประจำบักเกิน
ฮะ มาจมเข้าไปในเงี้ย
เออ
เอาก้อยปลากันแล้วครับพี่น้องครับนี่นี่เบิ้ง
นะขึ้นมา
กินสามบ้านของเบิร์ครับ
คือว่าแบ่งสองถ้วยนะ
โอ้
แบ่งแม่
หลายครับ
อะไรถ้าสิแบ่งเอาเด้อ
เอามากินน้ำกันครับพี่น้องครับ
แบ่งไปทั้งคนนะคนถ้วยทั้งหลังไปยังเหลือนะแบ่ง
อะไรเหรอ
จิ้มก้อยปลากัน
แบ่งต้มแบ่งยังไป
โอ้ย
นี่กุ๊กก้อยครับ
บ่เคยแบ่ง
แบ่งไปทั้งคนน้ำ ถ้วยนี่เขาลากมากี่หลังพวกมันไม่ได้กิน
อ่ะแบ่งหรอก
เวลามาแบ่งอะไรดอกแรงก็ต้มเนี่ย
แบ่งต้ม
แรงก็ต้ม
ก็ชิมกัน จ้า
เนี่ย
สร้างมาซิมเดี๋ยว
บ่
ว่าไอ้จังไง
ก็มาชิมเนาะ
กินไป
โอ้ยซีบตะวันใส่ยังไหม วันนี้ใส่อีกจังไหนบุญ เอาครับมากินเขาครับพี่น้อง
อ๋อใช่หรอจะเบียดสองเบียดจังดอกเนาะ
ต้มปลาครับ ก้อยปลาซิวครับ
กันใช่ยังไงกับไปมันก็
ปีหนึ่งกินหนเดียวครับ
แซ่บตื้มแล้ว
ก้อยปลากระไดครับไม่เคยได้กินครับ
บ่กินตะเกียดอกเอ็นหัวตะปีนี้หัวตะสิเริ่มนี่ละ
ปีหนึ่งสิกินเท่านึงครับตามคอนครับ เอากินเขาครับพี่น้องครับ
ผมเลยนะ
ผม
เดี๋ยวตำฮงกับสิมาครับพี่น้อง
นูซี่มันนี่แหละก้อนหมูมันไม่ได้กินหลายปีแล้ว
นี่ครับ ปรุงกับนี่ครับเนี่ยนี่ครับ
ไม่ได้กินแบบวัน10 ปีได้หรอวะ
กินกับตำฮงครับ
กินแต่ต้นเลย ค่อยใหญ่เนี่ย
เนี่ย
ต้นน้ำเบิ่งประจำเลย
กินเขาครับพี่น้องครับมาเด้อ ต้มปลาคอแย่ครับ
นี่ก็บ่เท่าไหร่
ทำไมวันนี้ไม่จี๊ดจ๊าดเหมือนเมื่อวานเลย
เบิ่งหวนครับพวก
ฟันหรอก
มันนี่พริกส้มหน่อย
หืม
อืม
เออเทใส่เลยนะ
ต้มปลาครับ
นะ
เทเลยบ่
เทเลย
บ้าเขาสิบ่หาเขาบ่กินน้ำ
บ่
เขามากินกันนี่
เออ กินกัน ตักบ่ให้มันถึกตัว
เป็นบอบบี้แต่ผู้ชายได้ไหมผู้หญิง
ครับ
เขาว่าเขามากิน
ตำบักฮุงก็มีครับมันตำบักฮุงก็มาแล้ว
นั่งเลย
เอา เอาเนี่ยเอา
นั่นนะ
อันนี้ออกไป
กุ้งก็มีครับ
เนี่ยหลวง แดงจังหน่อย
อู้คัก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 กินเขา
หาไปยังทนน้ำ
ถ้ากิน
หลายคนครับเบิ้งครับ
นั่งมาได้ด้วย
เด้อนี่เด้อ ตำห้องครับนี่
มาเด้อเป็นยิ่งเลย
กินเงียบๆพอยังไงอ่ะ มันแค่ว่ามันหิวเขา
ไม่ว่าไปกินเล่นนะ ไปปลาเสียงเลย
ไอ้เสียมันไม่ค่อยมาเขา แค่ก็ตั้งกินน้ำยีบ่มแล้วก็แล้ว กินมันเข้าไปสาปลานี่
มันไปแล้วป้าป้า
ฮะ
ป้าป้า
เหลือดอก
บ่เบิดก็บ่ยากหรอก
ไปเลยเพิ่งจะสูงว่ากินน้ำ
คือเอิ้นบ่รู้เนี่ย
เดี๋ยวหาอยู่ไม่เห็น อยู่หลังบ้านไม่เห็นเพิ่งจะแล้วอ่ะ
เชิงของเจ๊
มามา น้ำเอิญลูกมันดู
กุ้ง
ใช้น้ำเอิญลูก
น้ำสั่ง
มืออื่นเข้ากันนี้แล้ว ผมได้สีให้เขาน่ะ
ชิมมันต้มปลา
แล้วบอกได้แต่นั่ง
แซ่บ มันผสมบ่
แต่ที่กระทะกินหมดครับ
ตัวเสียบผักแซ่บแล้วจ้ะ
มาม่า
ดอกเข้มน้อยนึง
เปล่าออกไป
เรียบร้อยครับพี่น้องครับ
เราเบิ่งแม่เอเล่อยู่
เมียนเรียบร้อยครับ ผมจะแหละขี่ผัวของเราครับ
นั่งบักเทียงแล้ว
ผมอยากก่อยปลาซิวอยู่ ก็ได้กันจมหาตะก่อยปลาซิว วันนี้สมใจพอดีแหละ
ยินบ่
ไกล
เอาขอโทษ เฮ็ดเลยเฮ็ดเลย
ซื้อจะได้ไปแบ่งน้ำเปล่าก็หมด
เดี๋ยวเอาไปเอารถ
เดี๋ยวพูดนึงครับ พันเมียงอยู่ โอ้เอาไปเทใส่
เสืออาหารละ
เสียทหาร เอาไปคลิปครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง ไปแล้วครับ บ๊ายบาย